สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ขับรถไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็แบตเตอรี่ก็เหลือวิ่งได้ประมาณ เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งวันนี้จะไปชาร์จไฟฟรีนะครับ เป็น ดี ซี Charge ซี ซี เอส Combo ที่สถานีเติมน้ำมันปตท.นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะดูว่าละแวกบริเวณใกล้บ้านเรานะมีปตท.ที่มีสถานีชาร์จไหม ครับ เราก็จะเห็นแอป อี วี Station ซึ่งเป็นของ โอ อาร์ นะครับ หรือของปตท.นั่นเองนะครับ เราเข้าไปในแอปเลยนะครับ ซึ่งในละแวกนี้สถานีของปตท.นั้นมีหัวชาร์จไฟฟ้าอยู่ สอง สถานี ผมเลือกสถานีข้างล่างกองบินหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสนามกีฬาทางเข้าสนามกีฬา แปดสิบ เห็นสีฟ้าไหมครับ เป็นรูปสายฟ้าหรือรูปไฟฟ้านะครับ เราจิ้มเข้าไปเลยครับ เมื่อเราจิ้มเข้าไปแล้วเราจะเห็นว่ามี สาม หัวชาร์จ ดี ซี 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 เอส นะครับ Fast Charge Type ทู เอ ซี Charge แล้วก็ ดี ซี ของ CHAdeMO ซึ่งตอนนี้รถที่ผมใช้อยู่ Ora Good Cat มันชาร์จได้ สอง สองอย่างคือ ดี ซี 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 เอส นะครับ กับ Type ทู ซึ่งผมจะชาร์จ ดี ซี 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 เอส ผมจะเข้าไปดูว่ามันว่างไหม แล้วก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตอนนี้มันว่าง มันเป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้านะครับ available นะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถเข้าไปชาร์จได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันว่างไม่มีใครใช้อยู่ แต่มันจะตัดทุกๆ ห้าสิบ นาทีของชั่วโมง แต่เราสามารถจองได้นะครับ แต่วิธีการจองคือเราจิ้มเข้าไปแล้ว เราก็จะเห็นว่ามันให้จองได้นะครับ เราก็จิ้มเข้าไป ผมจองไว้เวลา เจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมง อันไหนที่จองแล้วมันจะเป็นสีเทาๆคาดไว้ อยากจองตอนไหนก็จิ้มเข้าไปนะครับ เราต้องมาก่อน ก่อน หมายความว่าเราสามารถมาชาร์จก่อนเวลาที่เราจองได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือก่อน สิบ นาทีครับ ก่อน สิบ นาที ถ้าเราจอง สิบเอ็ด โมง เราก็มา มาได้ สิบโมงห้าสิบ แบบเนี้ย แต่ถ้าเรามาหลัง อ่า สิบเอ็ดโมงสิบห้า การจองของเราก็จะถูกยกเลิกไปบรรยากาศดีมากนะครับ นี่ก็หกโมงครึ่งแล้วครับ ซึ่งไม่มีแดด เสียดายไม่ได้เตรียมชุดวิ่งมา เราใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ปตท.หน้าทางเข้าสนาม แปดสิบ ปี ปตท.สวัสดิการกองบินหนึ่ง สถานีชาร์จที่นี่เขาจัดไว้ดีครับ แยกต่างหาก จากที่จอดรถทั่วไป ซึ่ง จะไม่มีคนมามั่วแน่นอนครับ อยู่ด้านซ้าย อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สถานีชาร์จของเรา พอมาถึงเราก็ล็อกรถก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ต้องกด ต้องกดปุ่มตัวนี้ก่อน ไม่งั้นดึงไม่ออก โอเค เราก็ลากมา เดี๋ยว อ่า มันไม่ถนัด เดี๋ยวต้องวางมือถือก่อนนะครับ พอเราเสียบเข้าไปจะได้ยินเสียงสัญญาณในรถดังว่าเสียบหัวชาร์จแล้วเสียงดังตึง แล้วก็ที่ตู้ก็จะมีเสียงดัง แต๊กนะครับ เหมือนรีเลย์เป็นตัว เริ่มจะ เริ่มการเชื่อม เชื่อมต่อ โอเค อันนี้ก็จะเห็นนะฮะเนี่ย สามหัวชาร์จ ส่วนตรงนี้เป็นตัวที่เราจะเริ่มสแกน Type ทู CHAdeMO แล้วก็ ซี ซี เอส เนี่ยครับ Combo Charge เรา เราจะใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับวิธีการนะฮะ เราก็เข้ามาที่แอป แอปเราอยู่นะ อ่า แอปเราอยู่นี่ แล้วก็ รอสักพักนะครับ ข้างล่างปุ่มกลมๆข้างล่างสีน้ำเงินนั่นคือให้สแกนนะครับ เราก็สแกนเลยครับ ก็เราก็จะมี เราก็สตาร์ทชาร์จเลยนะครับ เราชาร์จ สิบเอ็ด นาทีครับ เพราะว่ามันใกล้ ใกล้ ห้าสิบ แล้ว หลังจากที่เราชาร์จมันจะดังแตก ต้องรอสักพักนะครับ ตู้นี้บางทีมัน error บางที คือเราต้องรอฟังจนมีเสียงพัดลมระบายอากาศเสียงดังก่อนเราถึงจะไว้ใจได้นะครับ ก็หลังจากที่เราชาร์จครบ สิบเอ็ด นาทีแล้ว ก็จะถึงเวลาจองของเรา เราจองไว้ตอน เอ่อ เจ็ดโมง แต่เราสามารถชาร์จได้ หกโมงห้าสิบ เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเรามาช้าหลัง เจ็ดโมงสิบห้า การจองของเราก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ เสียงก็จะดังนี้นะครับ เสียงดังแบบนี้นะฮะ ไปชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยว สิบ นาทีเรามาชาร์จกันใหม่ เดี๋ยวก็ดูนะครับ มันจ่ายไฟยังไงครับ หน้าจอก็ดับไปแล้ว ซึ่งเราต้องเคาะนะครับ เคาะหนึ่งที เราก็จะเห็นกำลังไฟฟ้า ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ นั่นหมายความว่า ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ สามารถชาร์จให้เสร็จสิ้นได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง การจ่ายไฟตอนนี้กระแส หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ รถคันนี้ สี่สิบแปด กิโลวัตต์ ก็ถ้าชาร์จด้วยกระแสขนาดนี้ก็เสร็จก่อน หนึ่ง ชั่วโมงแน่นอนครับ